ก็แค่เกมและถ้าใครไม่เคยลองผมอยากให้คุณลองดูใช้ชีวิตไม่ต้องนอนคือน้องไปตามกูใช้ชีวิตไปตามใจเรื่องเอาเองไม่ฟังใคร
ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็มาอยู่กับผมนายขนมเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับการอัปเดตของ Minecraft เวอร์ชัน 1.11.0.9 รุ่น beta นะครับผมซึ่ง ได้อัปเดตมานะครับในวันพฤหัสนี้นะครับผมซึ่ง <laughs> ได้อัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะท่านผู้ชมและก็สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของ 1.11 แล้วนะครับผมหรือว่า 1.11 นี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วล่ะนะครับก็
Okay.
อัปเดตถัดไปนี่ก็จะเป็นตัวเต็มแล้วนะครับผมก็รอต่อไปนะครับซึ่งสำหรับ การอัปเดตของรุ่น beta 1.11.0.9 นี้นะครับก็ได้อัปเดตนะฮะมีการแก้บั๊กนะครับแล้วก็จะเพิ่มนะครับไม่ใช่เพิ่มสิก็เป็นแบบว่า มีเรื่องของการที่เราสามารถนะครับใช้ skin pack นะครับได้ในเวลาที่เราไม่มีเน็ตครับผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมปิดเน็ตอ่ะโอเคอันนี้ผมปิดเน็ตบ้านแล้วนะครับผมก็ไม่ได้รับเน็ตแล้วนะครับผมนี่คือไม่มีเน็ตเลยนะครับก็ดูได้นะฮะก็ไม่มีเน็ตเลยนะตอนนี้นะครับแล้วก็ พอไปที่ skin ครับผม skin มันก็จะไม่หายนะซึ่งปกตินะครับเวลาที่เราจะต้องดู skin เนี่ยเราจะต้องเปิดเน็ตนะครับไม่งั้นจะไม่มี skin เลยนะครับคือแบบมันไม่มี skin pack อะไรให้ต่างๆให้มันเห็นดูหน้าจอเลยนะครับผมนะก็ไม่มีเลยนะครับถ้าเราไม่มีเน็ตนี่มันจะไม่โหลดให้เราเลยนะครับผมนะก็ คือปกติเนี่ยเวอร์ชันเก่าๆนี่ถ้าไม่มีเน็ตเราก็จะสามารถใช้ได้แค่3ตัวนะครับ skin ของเรากับสตีฟแล้วก็อเล็กนะครับแค่3ตัวนี้นะครับคือซึ่งปกติ skin pack ของ Minecraft เองเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับนะคือซึ่งเราต้องเปิดเน็ตเท่านั้นนะครับมันถึงจะขึ้น skin pack ต่างๆอะไรแบบนี้นะซึ่งตอนนี้นะฮะผมไม่ได้เปิดเน็ตเลยนะครับแล้วก็ skin pack ทุกอันนี้สามารถ ขึ้นมาหน้าจออย่างนี้ได้เลยให้เราใช้ได้เลยนะครับนะก็ไม่มีเน็ตก็ใช้ได้นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่เฟี้ยวนะครับนะก็เรียกได้ว่าเฟี้ยวอยู่นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ดูสำหรับการแก้บั๊กกันนะครับนะก็เข้าโลกกันเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาไล่กันเลยนะครับว่าสำหรับการแก้บั๊กนี้ก็ จะมีอะไรมั่งนะครับผมซึ่งการแก้บั๊กของ Minecraft เวอร์ชัน 1.11.0.9 นี้นะครับก็จะไม่มากนะครับผม 2-3 อย่างนะครับผมก็ซึ่งอย่างแรกนะครับที่ผมจะให้ดูเลยนั่นก็คือการนะครับแก้บั๊กนะครับเรื่องเวลาเราออกจากโลกนะครับแล้วก็มาหน้าต่างหลักนะครับนะซึ่งเวลาเราออกนะครับไปจากโลกที่เราสร้างแล้วเนี่ยคือปกตินะครับมันจะบั๊กเลยนะครับซึ่ง สำหรับการอัปเดตนี้นะครับก็จะแก้ไขนะครับในเรื่องการออกโลกแล้วก็กลับมาสู่หน้าต่างของโลกแบบนี้นะครับนะกลับมาสู่หน้าต่างของเกมแบบนี้นะครับนะก็ จะไม่บั๊กอีกแล้วนะซึ่ง feedback มันเขียนอย่างนั้นนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการพิมพ์คำสั่งนะครับผมนะคำสั่งแบบไหนนะฮะซึ่ง เป็นคำสั่งพวก slash นั่นแหละนะครับนะเวลาแบบพิมพ์เอฟเฟกต์สมมติผมพิมพ์เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยจะใช้เอฟเฟกต์ bad omen นะครับผมโอเค bad omen นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย2อย่างเลยนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนั่นก็คือการพิมพ์คำสั่งนะในการอัปเดตครั้งนี้นะครับจะเป็นการพิมพ์คำสั่งนะครับที่ได้ประสิทธิภาพดีกว่านะครับซึ่งจากปกติเวอร์ชันเก่าๆนี่เวลาเราพิมพ์คำสั่งนะมันอาจจะไม่ทำงานเลยนะครับนะซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็แก้บั๊กมาแล้วนะครับผมซึ่งจะให้คำสั่งได้ดำเนินการ ได้ดีกว่านี้นะครับซึ่งตอนแรกนี่บางทีแบบพิมพ์คำสั่งไปคำสั่งแม่ง fail นะครับแม่งไม่ขึ้นแบบมาให้กูเลยอะไรแบบนี้นะฮะคือแบบ ก็ได้แก้ไขการผิดพลาดอะไรแบบนี้แล้วนะครับซึ่งคำสั่งก็จะไม่บั๊กแล้วนะครับผมนะแล้วก็ ที่อย่างให้ควบคู่เลยนั่นก็คือเอฟเฟกต์ Bad Omen ครับผมก็เป็นการแก้บั๊กเช่นกันนะครับก็ที่ผมพิมพ์คำสั่ง effect Bad Omen นี้ก็เพราะว่าจะได้ <laughs> บอกควบคู่ไปด้วยเลยว่าคำสั่ง Bad Omen เนี่ยมันก็แก้บั๊กเช่นกันนะครับซึ่งตอนแรกเป็นบั๊กอยู่เช่นกันนะสำหรับ Bad Omen นี้นะครับก็ได้แก้ไขไปแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ต้องรอตัวเต็มแล้วกันนะครับผมนะก็สำหรับเวอร์ชันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วกด Subscribe ผมด้วยนะฮะก็สำหรับการดาวน์โหลดนะครับใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม